สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ TV210 แฟรงกี้ครับล็อตญี่ปุ่นนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ กล่องนี้มี 4 ชิ้นครับโมเดล 2 เสา 1 ฐาน 1 ครับมาดูกันที่ตัวโมเดลกันก่อนเลยครับนี่แฟรงกี้นะครับโลกเก่านะเดี๋ยวผมขอเสียบ อันนี้เข้าไปเลยนะครับนี่เป็นไงครับแฟรงกี้ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่เปิดตัวออกมานะครับ หน้าตาของเขานี่เรียกได้ว่า บ่งบอกถึงตัวตนมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงผมแว่นตาชุดว่ายน้ำนะครับแล้วก็เสื้อฮาวายของเขานั่นเองครับนี่เป็นไง ลงรายละเอียดสวยมากนะครับ นี่ สวยหน้าตาดู คือตัวนี้เป็นตัวที่น่าเก็บมากๆนะครับอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะหาตาปั๊มนะครับ ตาปั๊มของเขาก็จะอยู่ตรงชายเสื้อตรงนี้นะฮะ นี่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเสาครับเสาจะเขียนว่า A นะครับ เขียนว่า A ครับ แล้วก็ฐานครับนี่ฐาน ลิงก์กันเห็นไหมโอเคเดี๋ยวต่อไปไปประกอบครับ ง่ายมากเสียบเข้าไปแค่นี้เอง ชุดเก่าๆก็จะมีหมุดนะครับต้องระวังนะครับ นี่โอเคไปดูเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ